ค่ะลูกค้าค่ะเดี๋ยวพี่ป๊อปเปิ้ลจะมาใส่ให้ดูเนาะอันนี้คือหลังจากที่เราทำการสวมวิกไปแล้วนะคะ ลูกค้าจะสังเกตเห็นว่าตรงด้านข้างนี้นะคะนี่เลย คือด้านข้างของวิกจะมี ขอบนะคะ ขอบคือเราจะต้องใส่ให้มันอยู่ตรงกกหูตรงนี้พอดี เพื่ออะไรเพื่อที่เวลาเราใส่วิกมันจะได้ตรงกับศูนย์หน้า ก็คือมันเป็นจุดของการเล็งศูนย์หน้าของเราอะว่า เราจะใส่วิกยังไงให้มันตรงแล้วก็ไม่ให้มันเบี้ยว คือให้มันได้ตำแหน่งตามรูปหน้าของแต่ละคนนะคะ พอเวลาเราใส่ปุ๊บเราก็ทำการหวีนะคะ การหวีแต่งทรงไปเลย นะคะ คือแล้วแต่ว่าเรา จะให้เขาเป็นหน้าม้าปกติ หรือว่าเราจะปัดข้างหรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่นะคะ เราก็เซตเอาสามารถที่จะใส่ที่คาดผมได้นะคะ แล้วก็ ถักเปียเล็กๆ หรืออะไรได้หมดเลย เหมือนที่พี่ป๊อปเปิ้ลรีวิวนะคะ คือหวีได้ปกติเลยนะคะ เนี่ยตัวนี้ถ้าลูกค้าจะรีดตรงก็ได้นะคะ ลูกค้าคือเราสามารถที่จะรีดได้อะไรได้ทุกอย่าง จะใส่หมวกทับก็ได้นะคะ หรือว่าจะ ใส่ที่คาดผมหรือว่าจะติดกิ๊บนะคะ จะติดกิ๊บหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนาะที่เราอยากแบบว่า เพิ่มความเก๋ไก๋ให้กับตัววิกผมไปอีกอะไรเงี้ยได้ความแบบว่า เขาเรียกอะไรนะ ให้มันดูเก๋ๆน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยเนาะเราก็สามารถที่จะติดกิ๊บเพิ่มได้นะคะ หรือว่าบางคนเขาอาจจะแบบว่าถักเปียนะคะ ถักเปียก็จับเล็กๆมา จับเล็กๆมาก็ถักไปเลยค่ะ เส้นเหมือนที่พี่ป๊อปเปิ้ลรีวิวถักให้ดูนะคะ ก็สามารถที่จะถักได้ปกติเลยค่ะ การถักเปียก็ถักธรรมดาทั่วไปนะคะเนี่ย คือการถักเปียมันจะไม่ทำให้เส้นผมของเราอะเส้นผมวิกของเราอะมันเสียนะคะ เดี๋ยวพี่ถักฝั่งนี้กันปุ๊บ คือมันถักได้ปกติแหละค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะถักออกมาเป็นลักษณะแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ถักได้ นะคะ ถัก ซ้ายขวา ฝั่งละช่อก็ได้ เพิ่มความกิ๊บเก๋ให้กับวิกให้มันดูแบบว่าแบบ ดูแบ๊วๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยก็คือเราก็สามารถที่จะถักได้ ก็คือตัวที่เราถักนะคะ มันก็จะเพิ่มความเก๋ให้กับรูปหน้าของเราไปอีกนะคะ มันก็จะได้ความสดใสนะคะ ในส่วนของตัว วิกผมอีก อันนี้เราก็ใส่ให้มันได้ตามทรงหน้าของแต่ละคน คือวิกผมอ่ะมันเป็นงานที่มาตรฐานอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าข้างหน้าของเขาเนี่ย คือเราต้องไปใส่ให้มันเข้ากับทรงหน้าแต่ละคนว่าคิ้วของเราอยู่ตรงไหนอะไรตรงไหน ส่วนการถักเปียการทำกิ๊บเก๋หรืออะไรแบบเนี้ยก็แล้วแต่ใครชอบไม่ชอบก็ไปทำเอานะคะ เพราะว่ามันสามารถที่จะดัดแปลงอะไรได้ทุกอย่าง แล้วก็เวลาเราเบื่อเราก็รีดตรงได้เลยค่ะ ลูกค้ารีดตรงได้โดยที่ ไม่ต้องใช้น้ำยาก็ได้ เราสามารถที่จะรีดตัววิกผมอะค่ะลูกค้า รีดกับตัวรีดของเราที่เป็น เขาเรียกอะไรนะ ตัวรีดผมปกติ อันนี้พี่ป๊อปเปิ้ลก็อยู่ที่หน้าร้านแหละนะคะ เราก็ไลฟ์ไปแพ็คไปเรื่อยๆ เพราะว่า ก็ไม่ได้มีอะไรซีเรียสเพราะว่าลูกค้าก็สั่งของมา ตลอดเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีแอดมินที่ช่วยรับออเดอร์อยู่แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องรีดผมนะคะ ลูกค้าค่ะ ก็คือจะเป็นเครื่องรีดผมก็คือทางร้านเราก็มีขายนะ ก็เนี่ยค่ะ เราใช้รุ่นนี้เพราะอะไร เพราะว่าพี่ป๊อปเปิ้ลใช้เองด้วยนะคะ เราใช้ประจำแล้วมันเป็นรุ่นที่ทนค่ะลูกค้าค่ะนี่ค่ะ คือเป็นเครื่องรีดผมที่ทนมาก แล้วก็คุณภาพดีด้วย แล้วก็มีมอกนะคะ ก็คือถูกต้องทุกอย่างนะคะ ผ่านเกณฑ์คือปลอดภัยอะค่ะ ลูกค้าไม่ได้ไปเสียบแล้วมันไหม้หัวไหม้อะไรเหมือนกับที่เราเห็นออกข่าวทั่วไปอะไรอย่างนี้เนาะเพราะว่าสินค้าที่เราขายทุกตัวเลยค่ะ เราก็คำนึงถึงการใช้งานที่ปลอดภัยเป็นหลักเลยล่ะในส่วนของเครื่องรีดผมก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ขายด้วยแล้วก็ใช้เองด้วยนะคะ ก็มีตัวใช้ก็จะอยู่ที่ร้าน คือตัววิกผมของเราเนี่ยนะคะ คุณภาพของเราอ่ะอย่างที่บอกคือผลิตมาจากเส้นไหมที่มีคุณสมบัติเฉพาะนะคะ ลูกค้าคะ ลูกค้าคะคือแบบว่ามันเป็นงานที่ทนแล้วก็เส้นไหมมันจะรีดได้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำยาก็รีดได้นะคะ โดยที่เราก็ปรับอุณหภูมิตามเกณฑ์ที่ทางร้านแนะนำไปเลยค่ะ รีดได้โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำยาเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาวิกผมสวยๆไปใช้งานอยู่ก็ทักแชทแอดมาได้เลยนะคะ เรามีขายทุกวันค่ะลูกค้าค่ะมีขายทุกวันแล้วก็ที่หน้าร้านเราก็เปิดถึง2 ทุ่มทุกวันค่ะลูกค้าใครที่กำลังมองหาวิกผมอยู่เนาะใส่เองหรือจะซื้อไปฝากหรือว่าจะยังไงก็แล้วแต่ก็ทักแชทมาคุยกันได้นะคะ นี่เลย คือที่หน้าร้านเราก็มีเยอะนะแล้วก็แพ็คของแพ็คอะไรไปทุกวันเลยค่ะ ก็คือส่งของทุกวันไม่ได้มีอะไรซีเรียสเรา